ผมซื้อแล้วครับ Sony FE ยี่สิบสี่เจ็ดสิบ จี เอ็ม เวอร์ชันสอง เป็นเลนส์ที่ผมไม่คิดจะซื้อตั้งแต่แรก แต่อยู่ๆผมก็ซื้อมันมาโดยที่ไม่ได้วางแผนครับทำไมวันนี้ไปชมกันเลย ต้องบอกก่อนนะครับว่าเหตุผลที่ตอนแรกอะผมไม่ได้เล็งเจ้าตัว ยี่สิบสี่เจ็ดสิบ G Master เวอร์ชันสอง นะครับ ก็เพราะว่าอย่างแรกครับมันหนัก อย่างที่สองนะครับราคามันสูงเกินความจำเป็นนั่นเอง แต่สำหรับเหตุผลนะครับที่ผมได้เลือกซื้อเจ้าตัวนี้มานะครับคืออย่างแรกเลยอ่ะผมกำลังหาเลนส์ Normal Zoom หรือ Wide Zoom นะครับสำหรับการถ่ายงานพวกงานอีเวนต์อยู่ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับช่วงก่อนโควิดเลยกล้องตัวแรกเลย ผมก็จะใช้ตัวเลนส์ kit ครับ ยี่สิบแปดเจ็ดสิบ ของ Sony เลยเนาะที่จะมานะครับใช้ในการถ่ายอีเวนต์พวกนี้พอเก็บเงินได้ระยะหนึ่งนะครับก็อัพไปเป็นเจ้าตัว สิบหก สามสิบห้า เอฟ สี่ Size นะครับตัวนั้นก็ให้คุณภาพที่ดีมากๆณวันนั้น แล้วก็ให้ความอลังนะครับของงานที่จะไม่เหมือนคนอื่นนั่นเองครับพอมาเป็นช่วงโควิดนะครับที่มันไม่ได้มีงานอีเวนต์นะครับผมก็ขายเจ้าตัวเลนส์ซูมทั้งหมดที่ผมมี แล้วก็ไปใช้นะครับเจ้าตัวเลนส์ fix ทั้งหมดเลย ซึ่งจริงๆผมมีเลนส์ fix เยอะมากนะมีเริ่มนะครับตั้งแต่เจ้าตัวนี้เลย ยี่สิบ มิลนะครับ เอฟ หนึ่งจุดแปด เลนส์ที่ผมชอบมากๆ มีตัวต่อไปครับเป็น ยี่สิบแปด มิล เอฟ สอง ผมจริงๆของโควิดผมขายไปรอบนึงแล้ว แล้วก็ซื้อกลับมาอีกรอบนึงเป็นเลนส์ที่ดีมากๆนะครับ ตอนนี้ดิสตูมีจริงๆมี สามสิบ macro นะครับ มี สามสิบห้า G Master ที่เราใช้อยู่ตอนนี้ มี ห้าสิบห้า Zeiss ตัวนี้นะครับ นี่ ห้าสิบห้า Zeiss นะครับ ก็เป็นเลนส์ที่ดีเช่นเดียวกัน แล้วก็มี เจ็ดสิบ Macro Sigma นะครับ เป็นเลนส์นอกค่ายตัวเดียวที่ผมมีตอนนี้คือ เจ็ดสิบ Macro Sigma แล้วก็ตัวสุดท้ายครับ ก็คือเจ้าตัว แปดสิบห้า หนึ่งจุดแปด นะครับของ Sony คือแบบอันเนี้ยซื้อตั้งแต่ day one จริงๆอะโลโก้โลโก้ลอกหมดแล้วอะไรอย่างงี้นะครับ อันนี้นะครับก็คือเลนส์ที่ผมมีในวันนี้ โดยตอนแรกอะผมก็จะมีอยู่สอง choice นะครับที่ผมคิดไว้ว่าผมจะเลือกครับ choice แรกก็คือเจ้าตัว Sony FE ยี่สิบเจ็ดสิบ เอฟ สี่ ตัว G นะครับ ตัวนั้นคุณภาพโอเคกลางๆ แล้วได้ เอฟ สี่ แต่ได้ระยะนะครับกว้างพอสมควรเนาะคือได้ที่ ยี่สิบ มิล ผมไม่ต้องพกเจ้าตัว ยี่สิบจุดแปด ไปเที่ยว แล้วมันก็เหมาะกับการท่องเที่ยวมากๆครับเจ้าตัว ยี่สิบเจ็ดสิบ เนาะซึ่งนอกจากที่ผมจะใช้ในงานอีเวนต์ผมก็ยังเอาไปใช้ในงานท่องเที่ยวได้อีกด้วย ส่วนเจ้าตัวอีกตัวหนึ่งที่เล็งไว้ครับคือเจ้าตัว Sigma ยี่สิบแปดเจ็ดสิบ ตัวนั้นก็เล็กนะครับแล้วก็เบามากๆ แล้วก็ให้คุณภาพที่โอเค แล้วก็ราคาทั้งสองตัวที่ผมพูดมา มันอยู่ในงบผมครับก็อยู่ประมาณแบบ สามหมื่น สี่หมื่น ประมาณนี้นะครับไม่เกินก็ได้ราคาที่ค่อนข้างจะโอเคมากๆ แต่ล่าสุดนะครับใน เก้าจุดเก้า นะครับเจ้าตัว ยี่สิบสี่เจ็ดสิบ G Master ตัวเนี้ยได้ลดราคามาเหลือไม่ถึง หกหมื่น นะครับก็เลยแบบเออ ก็เป็นราคาที่โอเค แล้วก็ขายต่อถ้าใช้สักหนึ่งปีขายต่อก็ไม่น่าจะขาดทุนเยอะอะไรประมาณนี้นะครับ ราคาที่ผมได้มาอยู่ไม่เกินเลข หก ก็ถือว่าคุ้มค่ามาก ถ้าผมใช้ไปปีนึงผมคิดว่าผมน่าจะขาดทุนแบบไม่เกิน ห้าพัน ซึ่งตัวเลข ห้าพัน กับเลนส์ในระดับราคา G Master เนี่ยผมมองว่าเป็นตัวเลขที่รับได้นะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะโอเคทำให้ผมนะครับถึงเลือกเจ้าตัว ยี่สิบสี่เจ็ดสิบ G Master เวอร์ชันสอง ตัวนี้มาครับ ข้อที่สองนะครับที่เป็นตัวเร่งที่ทำให้ผมซื้อเจ้าตัว ยี่สิบสี่เจ็ดสิบ G Master เวอร์ชันสอง ตัวนี้มาครับคือปกติแล้วผมจะมีคนรอบตัวอยู่ สองสาม คนนะครับที่มีเจ้าตัว ยี่สิบสี่เจ็ดสิบ G Master ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันหนึ่งเวอร์ชันสอง แต่อยู่ๆครับทุกคนก็ขายเลนส์ ยี่สิบสี่เจ็ดสิบ หมดเลยไม่รู้ทำไม ผมก็เลยต้องไปซื้อมาใช้นะครับ ก็แบบเออเหมือนเป็นข้อไฟบังคับนะครับ แบบเร็วๆเนาะว่าเฮ้ยคุณต้องมีเลนส์ normal zoom แล้วนะครับ ข้อที่ สาม ครับเหตุผลที่ผมซื้อนะครับ ก็คือคุณภาพของเลนส์ตัวนี้ เลนส์ตัวนี้นะครับเป็นเลนส์แบบ G Master ที่ให้คุณภาพที่ดีมากๆ bokeh สวยมีกลีบรูรับแสงนะครับที่ สิบเอ็ด กลีบเนาะแล้วก็หลักๆครับอย่างที่บอกคือคุณภาพดีโฟกัสเร็วนะครับทำงานทั้งภาพนิ่งทั้งวิดีโอได้รวมถึงความทนทานของ G Master นะครับที่เราไม่ต้องพูดถึงก็คือมันทนทานอยู่แล้วนั่นเอง ก็นั่นแหละครับประมาณ สาม ข้อเนาะก็เป็นเหตุผลหลักๆครับที่ทำให้ผมซื้อเจ้าตัว ยี่สิบสี่เจ็ดสิบ G Master เวอร์ชันสอง ตัวนี้ ถ้าถามว่ามี plan จะเอาตัวไหนมาแทนตัวนี้ไหมก็ต้องบอกว่าก็มีการคิดอยู่นะครับด้วยความที่เลนส์ตัวนี้มันหนักแล้วก็นิดนึงเนาะคือจริงๆอ่ะแต่เลนส์ที่ผมวางแผนในการซื้อต่ออาจจะไม่ได้แบบเป็นเลนส์ที่เบากว่านี้มากนะครับซึ่งจริงๆเลนส์ตัวนั้นอ่ะมันคือเลนส์ที่ผมเพิ่งลงรีวิวไปวันพฤหัสนะก็คือเจ้าตัว สิบหก สามสิบห้า G Master เวอร์ชันสองครับตัวนั้นให้คุณภาพที่โหดมากๆนะครับแล้วก็ระยะทำการที่ผมโอเคถ่าย landscape ได้นู่นนี่ได้วิดีโอได้นะครับแล้วก็สีถูกใจกว่าผมตัวนี้ผมรู้สึกว่าสีตัวเนี้ยมันจะมีความแบบ contrast แรงนะครับสีแบบแรงไปนิดนึงแต่เจ้าตัว สิบหก สามสิบห้า G Master เวอร์ชันสองอ่ะสีผมโอเคมากกว่าเจ้าตัวนี้เนาะยังไงก็ต้องรอนะครับว่าเฮ้ยในการใช้งานจริงๆระยะยาวของผมกับเจ้าตัวเนี้ยมันจะรอดหรือมันจะไม่รอดนะครับจริงๆแล้วนะครับใครที่ใช้เจ้าตัว ยี่สิบสี่เจ็ดสิบ G Master เวอร์ชันสอง ก็มาพูดคุยคอมเมนต์กันได้ว่าเฮ้ยกำลังใช้อยู่หรือเปล่าชอบไม่ชอบยังไงนะครับหรือว่าขายไปแล้วขายไปเพราะอะไรนั่นเองก็มาพูดคุยกันนะครับสุดท้ายแล้วนะครับผมก็ต้องบอกจริงๆแล้วตัวเนี้ยผมเอาไปใช้มาทั้งหมดสองทริปแล้วเนาะจะมีทริปนะครับที่สงขลาที่ผมทำเป็น full review ของเจ้าตัวนี้เลยก็ซึ่งจริงๆรีวิวอันนั้นนะครับถามว่าได้ใช้เวลาในการใช้งานจริงไหมคือมันก็ได้ใช้นะประมาณ ห้าหก วันแต่ในการใช้ระยะยาวนะครับมันก็ไม่เหมือนกันแล้วก็อีกรอบหนึ่งที่ผมเอาไปใช้เนาะก็คือในทริปญี่ปุ่นประมาณ สิบเอ็ด วันก็เป็นเลนส์ที่ชอบแต่ก็ยังรู้สึกว่ามันหนักนะครับก็รอดูเนาะว่าผมจะขายเลนส์ตัวนี้ไหมก็ยังไงนะครับก็ฝากไปดูรีวิวนะครับทั้งสองตัวที่ผมใช้เจ้าตัว ยี่สิบสี่เจ็ดสิบ จี เอ็ม เวอร์ชันสอง ตัวนี้กันด้วยนั่นเองครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่อง The Peak ผมด้วยเนาะซูนิ่งเฟิร์สครับขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ